ครับสวัสดีครับพบกับเป็นประจำนะครับผมกระสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันที่ยี่สิบสี่ครับเดือนหนึ่งปีหกสี่ครับตรงกับ วันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะครับผมก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาชมในช่องของเราอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดดิ่งกดติดตามนะครับกดแจ้งเตือนให้แอดนะครับแอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อไปครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับเลขของเรามีเข้ามีหลุดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับมาดูครับสถิติวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับชุด สองตัวสามตัวครับน้อยครับปกตินะครับแอดให้ เป็นแนวทางนะครับ ครับมีในตารางนะชุดสองตัวมีสามมีหนึ่งครับในตารางนี้แอดก็จับหลุดตรงนี้ไปครับมี ขออภัยไม่ได้ที่นี้ครับชุดสามตัวแปดหกศูนย์ครับมีครับมีหกมีศูนย์ในตารางที่แอดจับนะครับผมใครจับคู่ถูกก็แสดงความยินดีด้วยครับผมชุดสองตัวก็ยังมีครับมีครับมีครับตัวกลับครับศูนย์หกหกศูนย์ครับผมใครจับคู่ตรงนี้ถูกก็ขอแสดงความยินดีครับเลขของเราก็มีเข้าไม่หลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับมาณที่นี้ครับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนะครับแอดก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับ เลขของเราก็มีเข้าไม่หลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับมาดูของที่สี่ครับมีเลขอะไรบ้างครับผม ครับคนที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับกดติดตามให้แอดนะครับ แอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อไปครับผมครับช่องทางติดต่อครับก็ add ไลน์มากันตรงนี้นะครับผมครับ add ไลน์มาครับผม ครับ สูตรกำลังวันนะครับมี คลิปเด็ดๆครับมีเลขเด่นๆครับมานะครับใครแนะนำ สนใจแนวทางแบบไหนก็ลองถามมาดูครับแอดอาจจะมีเลขเด็ดๆสูตรเด็ดๆมาให้ ท่านเป็นพิเศษนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ครับชุดเด่นชุดรองครับอย่างตรงนี้นะครับผมชุดสองตัว กลายเป็นแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม กับวันที่ผ่านมาใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีครับมาณที่นี้นะครับ ก็ให้เป็นแนวทางครับแอดไม่สามารถรู้ได้ว่าจะออกเลขไหนชุดไหนน้อยไหนนะครับ เพราะบางทีของแอดก็จะอาจจะหลุดไปอยู่น้อย วี ไอ พี น้อยพิเศษครับประมาณนี้แต่ที่แอดจับมาให้ในตารางนะที่นี้ก็เป็น น้อยปกตินะครับน้อยธรรมดานะครับผม ครับแนว ทางนะครับ ครับสำหรับวันอาทิตย์ที่ ที่จะถึงนี้นะครับ ชุดสองตัวนะครับผม คาดว่าจะมานะครับของวันอาทิตย์นะครับ ในตารางตรงนี้ครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชุดสองตัวสามตัว ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ หากใครไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้ครับสามตัวสองตัวชื่อเด่นชุดรองก็จำได้ล่างครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับตรงนี้ครับ ว่าของวันอาทิตย์นะครับที่ยี่สิบสี่เดือนหนึ่งปีหกสี่ครับช่องทางติดต่อครับแอดไลน์มาตรงนี้นะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรแอดขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ